สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะคะ เรายกขบวนน้องๆที่ร้านมาออกงานครบรอบหนึ่งปีของซิมเคโฟนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นงานแรกจริงๆที่เรามาออกบูธกัน ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าแน่นร้านแบบสินค้าเป็นสินค้าที่โดนใจลูกค้า คุณพ่อคุณแม่มากๆ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าเป็นบูธที่มีลูกค้าลุมนะคะ เยอะที่สุดในงานเลย คิดตังค์ไม่ทัน เราคิดตังค์ไม่ทันเนี่ยลูกค้าเราเยอะมากๆ วันนี้เรามีสินค้ามาให้ลูกค้าเยอะมาก แล้วก็มีสินค้าตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นถั่วรวมเม็ดมะม่วงอัลมอนด์หรือว่าจะเป็นผลไม้อบแห้งนะคะ หรือจะเป็นป๊อปคอร์นธัญพืชสินค้าขายดีของร้านเราก็มา เดี๋ยวไปถามพี่อ้อมกันว่าวันนี้เอาอะไรมาบ้าง ไปจ้ะ ลูกค้าเยอะจริงๆ พี่อ้อมกำลังยุ่งกับการคิดเงินอยู่เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ พี่อ้อมก็ยังยุ่งกับการคิดเงินมากๆวันนี้ได้พาพี่พลอยหมี่กรอบมาออกงานด้วยนะพี่พลอย เป็นยังไงบ้างจ้าวันนี้ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
กระหน่ำมากค่ะแม่
วันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
กระหน่ำมากเลยค่ะคุณแม่
คะ
เราแล้วถูกแล้วตัวเนี้ยเอาใครก็ได้คิดเงินแทนเนาะ คุณซากุระนะคะ
กำลังรูดร้านให้ลูกค้า วันนี้ในงานนะคะ ลูกค้าก็มาค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็มาจากทั่วทุกภาคของประเทศนะคะ จากสุราษฎร์ธานีก็มีจากนครศรีธรรมราชก็มี แล้วก็เชียงใหม่ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นลำพูนลำปางก็มี วันนี้เป็นโอกาสดีมากที่ได้พาสินค้าจากร้านพี่ตุ๊กมาเปิดตัวในงานนี้ และเราก็ไม่ได้มีแค่สินค้ามาเปิดตัวอย่างเดียว วันนี้มาเปิดตัวโปรเจกต์หนึ่งแสนบาทด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะเปิดร้านค้าแบบร้านพี่ตุ๊กลงทุนหนึ่งแสนบาทนะคะ ก็ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆ บรรยากาศจะต้องบอกว่าร้านพี่ตุ๊กเป็นร้านอันดับต้นๆที่คนในงานสนใจนะคะ ลูกค้าเยอะมาก คือตอนนี้คือลูกค้าต่อคิวนะคะ ต่อคิวรูดบัตร ลูกค้าต่อคิวรูดบัตรคิดเงินเยอะมากนะคะ